สวัสดีครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง ขอเสนอบรรยายสรุปกิจกรรมของส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2557 ที่ผ่านมาให้ทราบดังนี้ครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง จัดโครงการติดอาวุธทางปัญญาให้เด็กและเยาวชนด้วย MEM พิชิต AEC เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กและเยาวชน ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคต จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินโครงการที่ศูนย์อบรมคุณธรรม เยาวชนวัดกลางราชคูธารามอำเภอวิเศษชัยชาญ และที่ศูนย์อบรมคุณธรรมเยาวชนวัดเกาะอำเภอโพธิ์ทอง มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 คน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ห้องประชุมโพธิ์ทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัด นายอำเภอทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทอง ร่วมประชุมเตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จังหวัดอ่างทองได้แจ้งให้ทุกอำเภอตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งอำเภอ และรายงานสถานการณ์ภัยแล้งประจำสัปดาห์ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพันท้ายนรสิงห์และพิธีสดุดีเกียรติคุณพันท้ายนรสิงห์โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมวางพวงมาลาดอกไม้สดสักการะอนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์การแสดงกระบี่กระบองและมวยคาดเชือก ต่อมาเวลา 17 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิดงานพิธีสดุดีคนดีศรีแผ่นดินถิ่นนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์ประจำปี 2557 นายปริญญาเขมชิตนายอำเภอป่าโมกรายงานว่าการจัดงานพิธีสดุดีคนดีศรีแผ่นดินถิ่นนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์เพื่อให้ชาวอ่างทองได้ภาคภูมิใจที่มีบรรพบุรุษเป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์กิจกรรมในงานมีการจัดบรรยากาศตลาดย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองและผลิตภัณฑ์โอท็อปอาหารไทยโบราณ การแสดงรีวิวประกอบเพลงพันท้ายนรสิงห์การแสดงลิเกรวมดาวคณะพรประเสริฐเรื่องวีรกรรมแห่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่พันท้ายนรสิงห์วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 ที่เวทีกลางงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันสุดยอดผัดไทย และการแข่งขันกินผัดไทย เพื่อความสนุกสนานและคัดเลือกสุดยอดผัดไทยของดีเมืองอ่างทอง มีร้านผัดไทยจาก 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมจำนวน 14 ร้าน ปรากฏว่าผัดไทยชัยภูมิอำเภอชัยโยชนะเลิศเป็นสุดยอดผัดไทย รองชนะเลิศได้แก่ผัดไทยบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง และผัดไทยป้าชะลออำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองสำหรับการแข่งขันกินผัดไทยมีผู้สมัคร 14 คน โดยกติกาการแข่งขันคือใครกินผัดไทยได้มากที่สุดภายในเวลา 10 นาที ปรากฏว่ามีผู้กินผัดไทยได้มากถึง 1.1 กิโลกรัมจำนวน 3 คน คณะกรรมการต้องชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดอีกครั้ง จนสามารถหาผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศได้ตามลำดับ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายกองเอกประวินชำนิประสาทผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานมอบประกาศเกียรติคุณเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่นายมงคลภูลรักษ์นายอำเภอสามโก้และนางทิติลักษณ์แสงงามนายอำเภอแสวงหาและกล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ จากนั้นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอ่างทองประดับเครื่องหมายยศอสให้แก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนที่ได้รับการแต่งตั้งและเลื่อนยศประจำปี 2556 จำนวน 12 นาย นางมนสุดาชำนิประสาทประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทองและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทองมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยแก่บุตรข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยและสมาชิกอาสารักษาดินแดนจำนวน 21 ทุน เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2557 พระครูวิเศษชัยวัฒน์เจ้าวาดวัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองได้จัดพิธีตัดหวายลูกนิมิตโดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เวลา 12:39 น.ประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตพระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลโดยพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตเจ้าวาดวัดราชโอรสกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายทะเกิงเหล่าจินดาประธานสร้างพระอุโบสถเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนายอภิรศักดิ์พฤกษชาตินายอำเภอโพธิ์ทองอ่านประกาศมอบถวายพื้นที่วิสุงคามสีมาวัดขุนอินทประมูลตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเนื้อที่กว้าง 60 เมตรยาว 100 เมตรประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 พระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลมี 3 ชั้นก่อสร้างอย่างวิจิตรตระการตามีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนทั้งลิฟต์และบันไดเลื่อนมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและสอดแทรกพุทธประวัติมูลค่าการก่อสร้างพระอุโบสถเป็นเงิน 130,894,549 บาทวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลอธิบดีกรมคุมประพฤติและคณะเดินทางไปตรวจสถานที่ตรวจพิสูจน์เรือนจำจังหวัดอ่างทองตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยมีนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับและรายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างจากนั้นอธิบดีกรมคุมประพฤติเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์ยุติธรรมชุมชนอำเภอเมืองและศูนย์การเรียนรู้บ้านบางตะแผ่นตำบลคลองวัวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยมีนางปราณีจันทวรประธานศูนย์ยุติธรรมอำเภอเมืองนำเสนอผลการปฏิบัติงานของศูนย์และเดินทางไปเยี่ยมเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองมีนางดวงพรนิยพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอ่างทองบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานให้อธิบดีกรมคุมประพฤติและคณะได้รับทราบวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ห้องประชุมโพธิ์ทองศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในการประชุมซักซ้อมแนวทางในการดำเนินการชุดรณรงค์ป้องกันยาเสพติดแบบเคลื่อนที่ตามแผนปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอ่างทองนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าเพื่อให้โครงการและกิจกรรมในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยกำหนดมาตรการเชิงรุกในการจัดให้มีชุดรณรงค์ป้องกันยาเสพติดเคลื่อนที่เพื่อทำหน้าที่ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เป้าหมายหมู่บ้านชุมชนที่ต้องเฝ้าระวังมากจำนวน 119 หมู่บ้านชุมชนสถานศึกษาที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติดและสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติดเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 จังหวัดอ่างทองโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองร่วมมือกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจัดสัมมนาเรื่องรู้ทัน AEC โอกาสภาคเกษตรไทยสินค้าข้าวผลไม้พืชผักสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนหรือที่เรียกว่า AEC แก่วิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการสินค้าข้าวมะม่วงพืชผักสมุนไพรในจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเริ่มความร่วมมือกันในอีก 2 ปีเป็นเวลาที่มีความหมายที่ทุกภาคส่วนในประเทศต้องทำงานร่วมกันด้วยความเข้มข้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าและเป็นรากฐานที่สำคัญในการเติบโตของประเทศไทยอย่างยั่งยืนเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และข้าราชการพ่อค้าประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะ ที่วัดโล่สุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และแสดงพระธรรมเทศนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และพบปะประชาชนที่มาร่วมทำบุญตักบาตร พระสงฆ์อนุโมทนา พุทธศาสนิกชนกรวดน้ำรับพร เวลา 9 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเปิดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา และจัดกิจกรรมประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะระดับจังหวัด ณ อุโบสถวัดโล่สุทธาวาส เวลา 18 นาฬิกาพุทธศาสนิกชนจังหวัดอ่างทองเดินทางมาร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาวันมาฆบูชา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองข้าราชการและประชาชนร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดโล่สุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง นายประวิน ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน เปิดตลาดเกษตรปลอดภัยจากใจธกส.ที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทองจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ความคิดและแนวทางการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตได้มีโอกาสขายผลผลิตของตนเองต่อผู้บริโภคโดยตรง เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายประวิน ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการบริการวิชาการสัญจรสู่ชุมชนประจำปี 2557 นายอัศวินหนูจ้อยพัฒนาการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาจัดกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสำรวจข้อมูลความต้องการเพื่อพัฒนาโครงการบริการวิชาการและโจทย์วิจัยให้เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์การตลาด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2557 นายประวิน ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอ่างทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองข้าราชการและพนักงานหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่วัดชัยสิทธารามตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองโดยนำบริการของหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปให้บริการแก่ประชาชนในตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง นายประวิน ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวถวายราชสดุดีและนำกล่าวปฏิญาณเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จากนั้นพระครูประภัสชัยสิทธิ์เจ้าวาดวัดชัยสิทธารามประกอบพิธีทอดพระป่าสามัคคีนายลิขิตทองนาถนายอำเภอไชโยกล่าวต้อนรับและแนะนำหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองแนะนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอ่างทองจากนั้นศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 70 จังหวัดอ่างทองได้มอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 20 ราย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง มอบรถจักรยานสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 7 คัน เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมอบเครื่องอุปโภคบริโภคครอบครัวยากจนและผู้สูงอายุจำนวน 50 ชุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองมอบข้าวสารให้กับประชาชนจำนวน 1,000 ถุง เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557 นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ บ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ตามโครงการคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทองสัญจร ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง ภายในฟาร์มตัวอย่างแบ่งพื้นที่เป็นแปลงปลูกไม้ผลและแปลงปลูกป่า และยังมีศูนย์ศิลปาชีพศรีบัวทอง เป็นสถานที่ฝึกอาชีพ ด้านงานทอผ้า งานปักผ้า งานแกะสลักไม้ และงานเซรามิก เวลา 7:19 น.วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วย นางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองและข้าราชการ พ่อค้าประชาชนจังหวัดอ่างทอง ร่วมประกอบพิธีบวงสรวง และทำบุญศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทอง และพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหา Miracle of Rice เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ด ให้แก่เกษตรกรจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวต้อนรับนายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิ Miracle of Life และเบิกตัวนายสุรเชษฐ์นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการหนึ่งใจเกษตรกร ที่มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรทุกหมู่บ้านตำบล โดยจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวกข49 และปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ด เพื่อมอบให้แก่เกษตรกรทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทองจำนวน 4,000 ราย เป็นการลดต้นทุนการผลิต มุ่งเน้นการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ ให้เกษตรกรเปลี่ยนการผลิตจากเกษตรเคมีเป็นระบบการผลิตที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน เพื่อให้พื้นที่ของจังหวัดอ่างทองเป็นพื้นที่ทำการเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 นายปัญญางานเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าที่มาจำหน่ายสินค้าในงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2557 หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง เพื่อป้องกันการจำหน่ายสินค้าเกินราคา และการติดป้ายราคาสินค้าที่ชัดเจน ไม่ให้ผู้ประกอบการร้านค้าเอาเปรียบผู้บริโภคที่มาเที่ยวงาน ซึ่งทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดอ่างทองได้ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าทุกวัน เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดจังหวัดอ่างทอง ปี 2557 ที่ทางจังหวัดอ่างทองและเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2557 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ผลิตภัณฑ์หัตถกรรม สินค้าโอท็อป สินค้าการเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง รวมทั้งเพื่อเป็นการจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของจังหวัดอ่างทอง โดยมีการแสดงเปิดงานชุดอ่างทองอารยะแห่งความรุ่งโรจน์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนายปัญญางานเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองรายงานว่าการจัดงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดจังหวัดอ่างทองปี 2557 มีกิจกรรมการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การประกวดพืชผลทางการเกษตรต่างๆ การจัดสวนพืชผักสวนครัวในภาชนะ การประกวดหัตถศิลป์ ผลิตภัณฑ์จักสาน การประกวดและจำหน่ายไข่เป็ด ไข่ไก่ มีโชว์การประกอบอาหารจากกุ้งและปลานิล การแข่งขันมหกรรมกินกุ้งใหญ่ กินไข่นกกระทา กินผักปลา กินผลไม้ปลอดสารพิษ การประกวดร้องเพลงของกลุ่มอาชีพต่างๆ การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป บรรยากาศตลาดย้อนยุค การออกร้านกาชาดพาโชค และการออกรางวัลสลากกาชาดบำรุงการกุศล การแสดงดนตรีของศิลปินนักร้องชื่อดังทุกคืน เวลา 18 นาฬิกาวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2557 ที่เวทีกลางแจ้งลานพระพิฆเนศวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการเสนอผลสัมฤทธิ์นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ได้เรียนได้รู้เพื่อก้าวสู่เวที นางกัญญาทองมั่นผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองรายงานว่าภาควิชานาฏศิลป์ไทยร่วมกับภาควิชาดุริยางค์ไทยและภาควิชาสามัญจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รู้หลักการธรรมเนียมปฏิบัติกฎระเบียบข้อบังคับการจัดการแสดงโดยนำทฤษฎีในองค์ความรู้ที่ได้รับมาปฏิบัติจริงและให้นักเรียนได้มีโอกาสนำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนออกเผยแพร่สู่สายตาประชาชนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของไทยให้คงอยู่ตลอดไป ส่งท้ายบรรยายสรุปกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์ 2557 ไปชมบรรยากาศงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดปี 2557 ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองเก็บมาฝากนะครับ และก็ยังมีกิจกรรมไปจนถึงคืนวันที่ 2 มีนาคม 2557 เป็นการหมุนวงล้อออกรางวัลสลากบำรุงกาชาดการกุศลลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสสวัสดีครับ